นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน ช่วงรีวิวที่พัก วันนี้สามีที่พัก ราคาหลักร้อย พร้อมกับไก่กับหาดเจ้าหลาวเพียง 300-400 เมตร มาฝากทุกคนอีกแล้วค่ะ ที่พักนี้มีชื่อว่าบูมบูมรีสอร์ทจังหวัดจันทบุรี ด้านในนี้จะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวสาจะพาทุกคนไปดูก่อนอื่นเลย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมือ อยากให้สายรีวิว ติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะ
บูมบูมรีสอร์ทจันทบุรี ตั้งอยู่ที่ซอยเฉลิมบูรพาชลทิศ 124 ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เป็นที่พักใกล้ทะเล ราคาถูกเริ่มต้นเพียง 500 บาทเท่านั้น มีสระว่ายน้ำให้บริการ พร้อมสนามเด็กเล่น ที่นี่ห่างจากหาดเจ้าหลาวประมาณ 300 เมตร สามารถเดินหรือขับรถไปก็ได้ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ จะเดินลงทะเลลำบากนิดนึง เพราะบริเวณนี้เป็นท่าเรือนั่นเองครับ ภายในจะเป็นยังไงบ้าง ตามไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้นะคะสกพาทุกคนเข้ามาอยู่ภายในบูมบูมรีสอร์ทแล้วนะบรรยากาศโดยรอบไปดูกันก่อนเลย ติดต่อ reception นะ ห้องพักทางด้านขวามือของสานะคะ และตรงนี้ค่ะสามารถจอดรถได้ประมาณนี้เลย รวมถึงส่วนกลางของเขานะคะ นี่ให้ความร่มรื่นอยู่นะ มีต้นไม้ปกคลุมนะ มีที่นั่งชิงช้าแบบนี้ให้ มีทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็มีพวกโต๊ะม้าหินให้นั่งด้วย รวมถึงถ้ามีน้องๆหนูๆนะ มาเป็นครอบครัว แนะนำจ้ะสนามเด็กเล่นตรงนี้กันเลย โอ้โห ยาวๆกันมาแบบนี้ เห็นไหม นึกถึงสมัยก่อนเนาะที่เราได้เล่นกันตามโรงเรียน ฝั่งนี้ก็มีอาจ้า เป็นไง มีแบบปีนไต่กันแบบนี้ หรือจะสไลเดอร์ลงมาก็ดีจ้า โอ้โห เยอะมากๆเลย และตรงนี้ค่ะ โอ้ยแอบเห็นอะไรรู้ไหม มีบ่อน้ำที่เขาทำแบบขุดลอกนะ รอบๆแบบนี้เลย ข้างในก็จะมีปลาด้วย ปลาคาร์ฟ สามารถมาดูมาถ่ายรูปนะ หรือถ้าอยากจะให้อาหารนะ ต้องขอก่อนนะ <laughs> ขอทาง reception ก่อนว่า เอ้ย ว่าซื้ออาหารมาให้ได้ไหมอะไรเงี้ย บางคนเอ็นดูไง อยากจะให้อาหารจังเลยอะไรอย่างงี้เนาะ รอบๆของสาค่ะ นี่อาจจะเห็นบ้านยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ซึ่งราคานะ 500 ค่ะที่สาจองมาได้ เดี๋ยวสาจะพาทุกคนไปดูนะ ว่ามันสวยขนาดไหนค่ะ ไปดูกันเลย มีสะพานไม้ให้เราเดินแบบนี้ด้วยนะคะ มายืนชมปลาหรือจะมาถ่ายรูปก็ดีเนาะ ซึ่งราคาห้องพักที่นี่นะคะ เริ่มต้นที่ 500 ก็คือที่สาจะพาทุกคนไปดู แล้วก็จะมีราคา 600 แล้วก็ 800 นั่นเองนะ ถือว่าเป็นหลักร้อยหมดเลย ว่าง่าย ห้องนี้จ้า มีประติมากรรมเล็กน้อยนะ ต้นมะพร้าว <laughs> อยู่ด้านหน้าห้องเลยนะ อันนี้ได้ห้อง number 5 เบอร์ 5 นั่นเอง เดี๋ยวเราไขเข้าไปดูก่อน ว่าเป็นยังไงนะ นี่พอเปิดประตูเข้ามานะ อุ๊ย โอเคอยู่นะ สไตล์แบบว่า มินิมอลมากเลย เดี๋ยวจะขอเปิดไฟทุกคนนิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ เขาใช้ระบบคีย์การ์ดนี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอถอยไปถอดกุญแจก่อน เป็นระบบคีย์การ์ดก็คือตัวนี้ แล้วก็มาเสียบเลย อันนี้ real time มาก <laughs> โอเค ไฟมาแล้ว อุ๊ย โอเคมากๆ มีตู้เย็น size mini ให้ด้วย เห็นไหม ขนาดนี้ก็คือสามารถซื้อของมาเติมเองได้เนาะ แล้วก็จะมีน้ำตามจำนวนคน มีแก้วให้ มี คุมอาบน้ำ แล้วก็สบู่ เป็นสบู่ลักด้วยอะ โอเคอยู่ สบู่ก้อน แล้วก็แชมพู 2 ขวดนะคะ ทิ้งขยะตรงนี้ได้เลยเนาะ มีทีวี มีรีโมทแอร์ให้ ตรงนี้สามารถวางของได้ เอ้ย มีเพิ่ม กันน้ำร้อนให้ด้วยจ้า บางคนอาจจะติดกาแฟ ติดโอวัลติน โกโก้อะไร อยากจะชง ทำได้เลยเนาะ เปิดดูวิวข้างนอก ซึ่งวิวตรงนี้จะเป็น ธรรมชาติมาก อาจจะเป็นป่าอะไรก็ว่าได้ บางคนอาจจะอยากดูเนาะ แอร์อยู่ด้านบนจ้า หน้าต่างมี2ฝั่ง รวมถึงเตียงนอนค่ะ ผ้าปูของเขาสวยเนาะ ดูเป็นทะเลเลยอะเนี่ย เห็นปะ สีฟ้าทะเล น้ำทะเลนะ เตียงสีขาว อันนี้จะเป็นเตียงขนาด 5 ฟุตนะคะ หมอน 2 ใบ รวมถึงผ้าขนหนู ก็จะเป็นโทนสีฟ้าๆน้ำเงิน ในส่วนของฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีที่แขวนผ้าให้ตรงนี้ รวมถึงราวตากผ้าแบบนี้ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำ เดินเข้ามาดูห้องน้ำกันนะ สามารถวางของได้บนนี้เนาะ ล้างมือ มีกระจกให้ มีชักโครกปลดทุกข์ มีราวตากผ้าตรงนี้ รวมถึงมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ บางคนอาจจะแบบติดเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ ตรงนี้เลยมีให้ อันนี้ห้องราคา 500 นะคะ พักได้2คนเนาะ ถ้ามีเด็กเล็กแบบสา คือไม่ถึง5ขวบก็คือเข้าฟรี แต่ถ้าเกิด เกินอายุเกินเนี้ยเขาก็จะมีเสริม เขาเรียกเป็นเตียงเสริมให้ ก็จะคิดบวกเพิ่มไปอีกนิดนึง เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศโดยรอบด้านนอกนิดนึงว่าจะมีราคา 600 เนาะกับ 800 ไปดูกันค่ะ เดินออกมาจากห้องพักที่สาพักนะ ตรงนี้ค่ะโอ้โหเป็นทางเดินยาวๆเลย รวมถึงด้านหลังของสานี่มีบันไดขึ้นไปนะ ด้านบนจะเป็นเขาเรียกว่าบ้านกังหัน ราคาอยู่ที่ 600 บาท พักได้ 2 คนจะมี 2 ฝั่ง อันนี้คือฝั่งขวาที่จะอยู่แบบด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสนามเด็กเล่น แล้วจะมีอีกฝั่งหนึ่งถ้าบางคนอยากได้สระว่ายน้ำนะ เป็นบ้านกังหันเหมือนกันราคา 600 ต้องเดินไปทางซ้าย อันนี้เดินตามมาเลยนะแล้วจะมีราคา 800 ด้วยเนาะเนี่ยแบบเนี้ยประมาณทรงคือ 800จะอยู่ด้านล่างก็พักได้ 2 คนเหมือนกัน ตามทางนะคะจะมีบ่อปลา จะเห็นปลาคาร์ฟว่ายไปว่ายมาคือเขาขุดลอกรอบเลย ถือว่าสวยงามมาก ส่วนฝั่งนี้นะคะ นี่ห้องเบอร์ 9 เนี่ยเบอร์ 11 เนี่ยจะเป็นแบบพักได้ 4 คนนะ ราคาอยู่ที่ 1,100 บาท ถ้าอยากทานอาหารเช้าด้วยก็เป็น 1,500 บาทเนาะ นี่มีสะพานเดินเชื่อมนะคะ ไปที่ลานจอดรถค่ะ หรือบางคนอยากจะติดต่อ reception ก็เดินข้ามสะพานตรงนี้ไปก็ได้ หรือจะเดินอ้อมมาแบบนี้มาดูธรรมชาติเดินมาเรื่อยๆ มีที่นั่งมีเก้าอี้ โต๊ะม้าหินเต็มเลยนะ ค่อนข้างจะร่มรื่นนะคะ เพราะว่าเห็นต้นไม้เยอะมากๆ นี่ค่ะ อีกฝั่งนี้สาบอกนะบ้านกังหัน อันนี้ราคา 600 พักได้ 2 คนก็คือต้องเดินขึ้นไป จะมี 2 ฝั่งแล้วแต่นะ บางคนอยากได้แบบโซน มองกระจกออกมาแล้วเห็นนี่สระว่ายน้ำนั่นเองนะ เดี๋ยวพาขึ้นมาดูที่นั่งก็จะมีแบบนี้เลย นั่งกันยาวๆ รวมถึงฝั่งนู้นเดี๋ยวสาเดินอ้อมให้ดู มานั่งแบบนี้ก็ได้สระว่ายน้ำของเขานะคะ จะแบ่งแยกระหว่าง 2 ฝั่งชี้ระวังตกน้ำนะลูก <laughs> ลูกเดินเซมาก นี่ค่ะสระเด็ก มีโค้งเว้ามาตรงนี้ด้วยนะ ให้มันนอนอาบแดดหรือเปล่า แล้วก็มีที่นั่งตรงนี้ด้วย รวมถึงสระน้ำผู้ใหญ่นะ ชี้ระวังนะตรงนี้ลึกนะลูก เดินริมๆหน่อยครับเดี๋ยวนะสระว่ายน้ำใหญ่อยู่ตรงนี้เลยบรรยากาศโดยรอบถือว่าโอเคค่ะ มาเล่นน้ำตอนเย็นๆหรือว่าตอนเช้าได้เลยนะ ใช่ครับลูก หากใครนะคะยังไม่เคยมาก็ลองมาดูนะ เพราะว่าที่พักค่อนข้างจะหลากหลายเลยนะ แล้วก็สระว่ายน้ำเล่นได้ด้วยนะ และที่สำคัญเลยเดี๋ยวสาจะพาทุกคนไปดูว่ามันใกล้กับหาดนะที่บอกไปเนาะ ออกไปประมาณ 300-400 เมตร ก็คือหาดเจ้าหลาว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ และจุดนี้นะคะ อย่างที่สาบอกไปเนาะหากมาเป็นแบบ family เลย ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ได้หมด มีน้องๆหนูๆน่ะ มาเล่นได้จ้ายามเย็นหรือว่ายามเช้าเพลิดเพลินมากเห็นไหม เป็นของเล่นโบราณที่เราเคยเล่นตั้งแต่เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย มีมาเห็นอีกครั้งหนึ่งนะรวมถึงฝั่งนี้ก็มีอาชีครับ นี่นี่นี่ดูดิข้างหน้ามีอะไร เอ้ยวิ่งแล้ววิ่งเอ้ยปีนขึ้นไป นี่เห็นไหม มีบันไดให้ขึ้นไต่ไต่ไต่แล้วก็ เฮ้ยอย่าเอาหน้าลงนะ <laughs> เอาตูดลงโอเคสไลเดอร์ลงไปเลย ทำไมไม่ลื่น <laughs> ไปอย่างทุลักทุเลมากอุ้ยทำไมไม่ลื่นอุ้ยทำไมไม่ลื่น นี่ลงมาถึงแล้วเย่ ปีนไต่ไหม ไต่เชือกนี่มีที่ไต่เชือกปีนขึ้นมาอย่างเงี้ยตึ๊บเกาะไต่เชือกปุ๊บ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 ขึ้นมาแล้วก็มุดมายืนตรงนี้เลยอ่ะลองทำดู ตึ๊บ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  เดี๋ยวมาแอบดูตรงนี้อาชีพไหนนะขึ้นมา ขึ้นมา มุดเข้ามา เยี่ยมไม่รู้ก็ลงหัวลงหัวนี่ลงหัว เสร็จปุ๊บสไลเดอร์ลงไปอีกรอบนึงมารอรับตรงนี้ มาเร็ว อ้าวสไลเดอร์ลงมาเลยบูดทำไมไม่ลื่น <laughs> ยกขาขึ้นมาสิลูก ปึ้งเย่ <laughs> เห็นไงแกว่งโยกไปโยกมาอ้าวพร้อมโยกจับดีๆนะอ้าวโยกเองเลยเอ้ย แกว่งไปแกว่งมาอ้าวโยก ต้องส่งแรงนิดนึงใช้เท้าส่งแรงนี่จับดีๆด้วยนะเดี๋ยวหงาย ตอนนี้นะคะสักพาทุกคนเดินมานะตามทางเรื่อยๆนะประมาณ 300-400 เมตรนะคะก็จะเจอหาดเจ้าหลาวนะบริเวณนี้นะคะจะมีศาลปู่ฤาษีนะสองฝั่งเลยก็คือสามารถมาไหว้ได้นะ และนี่ค่ะสามารถจอดรถตรงนี้ได้แล้วก็ช่วงเช้าๆเขาจะเป็นแบบตลาดสดขายอาหารทะเลอย่างเงี้ยหรือว่าชาวประมงเขาก็จะลงเรือตรงนี้เอาง่ายๆมาขายของอะไรกันสามารถซื้อไปปิ้งย่างกันได้นะ แต่จะบอกว่า ข้อเสียตรงนี้นิดนึงคือถ้าใครจะเดินมา ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยแหละ ถ้าแบบมาตัวคนเดียวแบบว่าไม่ต้องมีลูกอย่างสา ก็เดินได้เหมือนเป็นการออกกำลังกาย หรือ ถ้าคนกลัวเหนื่อยแบบสาวันนี้ยอมรับเลยไม่ได้เดินมาเพราะว่าอะไรมีลูกมีของมีสัมภาระค่อนข้างเยอะเลยต้องขับรถออกมาแต่ก็ไม่ไกลมาก และจุดนี้มันจะมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่สามองเห็นคือเนี่ยทางลงมันจะค่อนข้างลงลำบากมันไม่ได้มีบันไดไม่ได้ทำบันไดโดยเฉพาะเพราะเขาเป็นสะพานปลา เนาะเป็นที่ขายของแต่ถามว่าลงได้ไหมถ้าผู้ชายก็โดดลงง่ายแหละหรือไม่ก็หาอะไรมาวางแล้วก็ลงไปก็สามารถเล่นทรายแบบนี้ได้แล้วก็จะเห็น ทะเลนะช่วงเย็นๆเนี่ยตอนนี้เย็นแล้วสามารถว่าเกือบจะ6 โมงแล้วก็จะเห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลยถือว่าได้ฟีลได้บรรยากาศเนาะ ดีลมเย็นๆโกรกๆนะได้ดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยหากใครนะยังไม่เคยมาที่นี่อ่ะก็ลองมาดูจริงๆมันก็มีหลายรีสอร์ทแล้วตั้งแต่เดินมาเยอะมากๆเลยราคาก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ที่สาพักก็ถือว่าโอเคราคาถูก คือหลักร้อยนะแล้วก็ถ้าหลักพันก็จะแบบอยู่แบบครอบครัวใหญ่อะไรประมาณนี้นะ ขอพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียนิดนึงจากที่สามองนะก็คือข้อดีอ่ะคือห้องพักราคาของเขาถูกมีหลากหลายสไตล์ค่อนข้างโอเคตกแต่งสวยงามมีสระว่ายน้ำให้ด้วยจ้ะ ถือว่าแบ่งแยกแบบเนาะผู้ใหญ่กับเด็กโอเคมาก แล้วก็ถามว่ามันใกล้หาดไหมก็ถือว่าโอเคถ้าขับรถนะเรามีรถอยู่แล้วส่วนใหญ่คนก็จะมีรถมากันแหละขับรถมาถือว่าเจอหาดได้ค่อนข้างจะโอเคแค่300-400 เมตรเท่านั้นไม่ได้ไกลมากไม่ได้เป็นกิโลอย่างเงี้ย ส่วนข้อเสียที่สามองเห็นนะอย่างที่พักเขาไม่ได้มีบริการพวกอาหารเครื่องดื่มคือใครจะทานต้องคือขับรถออกไปว่าง่ายขับรถออกไปซื้อถนนใหญ่ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ขับออกไปก็ไม่ไกลประมาณ 300-400 เมตรเหมือนกันก็จะเจอถนนเนาะจะมีของขายค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็จุดนี้สาบอกข้อเสียอย่างนึงคือมันไม่มีบันไดลง มันไม่ได้เป็นหาดที่แบบสามารถลงได้ง่ายๆแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสอยากจะมา ไม่ได้เล่นน้ำมาดูวิวอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคมาได้เหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้สาต้องขอตัวไปก่อนก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วครั้งหน้าสาจะพาทุกคนไปพักที่ไหนอีกนะราคาจะหลักร้อยหรือเปล่าหรือว่าบรรยากาศจะสวยขนาดไหนนะห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะวันนี้ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย ดูสิมาดูพระอาทิตย์ตกพร้อมกันนะ <laughs>